ข้อถัดมา อันนี้เป็นโจทย์ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรหมายความว่ามันเป็นโจทย์ที่ประเภทเอาของเหลว มา ละลายในของเหลว ของเหลวละลายในของเหลวแสดงว่าเวลามันชั่งมันต้องชั่งเป็น ลิตรกับเป็นลิตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรกับลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นหน่วยมันรวมกันได้นะจ๊ะเด็กๆโอเคมาดูก่อนข้อที่หนึ่งน้ำส้มสายชูมีความเข้มข้นของกรดน้ำส้มร้อยละ5มาแล้วค่ะ กรดน้ำส้มร้อยละ5จำนวน3 ลิตร จะมีองค์ประกอบของกรดน้ำส้มกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรเข้ามาเลยสารละลายกรดน้ำส้ม ร้อยละ5จำนวน3 ลิตรเอ้ยแต่เขาถามเป็นอะไรคะ เขาถามเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร cm ยกกำลัง3แต่ตรงนี้จำนวนมันให้มาเป็นลิตรเพราะฉะนั้น จำนวน3 ลิตรอันนี้เราก็ต้องทำให้มันเป็นลูกบาศก์1 ลิตรเนี่ยมี 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม1 ลิตรเท่ากับ 1,000 cm ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นถ้า3 ลิตร ก็เท่ากับ 3,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้เอานะคะจำนวน 3,000 cm ยกกำลัง3มาเลยโอเคเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีกรดน้ำส้มอยู่ร้อยละ5มันคืออะไร5ส่วน100คูณ 3,000ได้เท่าไหร่ได้150 cm ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นตอบ มีกรดน้ำส้มอยู่150 cm ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นครูดูว่าครูทำมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเด็กๆน่าจะ ดูโจทย์ ข้อต่อไปแล้วน่าจะทำได้โอเคขึ้นให้นิดนึงดีกว่าสำหรับข้อที่2เนี่ยเพราะว่าอะไรถูกแบบเจอ 63,000 ลิตร ร้อยละ21จริงๆไม่ยากหรอกร้อยละ21ครูตั้งได้เลย21ส่วน100ถ้าเกิดอาการลังเลทำยังไงเด็กๆอย่างนี้เลยร้อยละ21ก็คือในอากาศ100อันนี้ออกซิเจนใช่ไหมในอากาศ100มีออกซิเจนอยู่21แต่ออกซิเจนบรรทัดที่2มันต้องออกซิเจน 63,000 ออกซิเจนขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นครูจะเอาออกซิเจนขึ้นก่อน ก็คือ ออกซิเจน จากตรงนี้นะร้อยละ21นะ21 ลิตร มันใช้คำว่าลิตรครูก็ลิตรด้วยอยู่ ในอากาศอากาศคือสารละลายอากาศคือสารละลายอยู่แล้ว คำว่าอากาศมันคือสารละลายอยู่แล้วอยู่ในอากาศเท่าไหร่ ร้อยละก็ต้องอยู่ในอากาศ100 ลิตร ถ้ามีออกซิเจนอยู่ 63,000 ลิตร จะอยู่ในอากาศเท่าไหร่ดี อันนี้ต้องเอา100ส่วน21คูณด้วย 63000ว่ามันทำไมเพราะว่าอะไรถ้าเขาให้จำนวนตัวถูกละลายมา จำนวนตัวถูกละลายปกติเขาจะ เขาจะให้จำนวนสารละลายมา ไอ้ข้อที่แบบว่าเฮ้ยเอาเปอร์เซ็นต์มา 21% คือ 21 ส่วน 100 จากสารละลายทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะในสารละลาย นี่ปะในสารละลาย500นึกออกนะแต่กรณีนี้มันดันบอกว่า เราอยากรู้ว่าสารละลายมันมีค่าเท่าไหร่วะ <laughs> ถ้ามันมีตัวออกซิเจนอยู่แบบว่า880ถ้ามีออกซิเจนอยู่80มันจะอยู่ในสารละลายอากาศเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยต้องคิดอีกวิธีหนึ่งนะมันให้ร้อยละมาก็จริงแต่มันไม่ได้ถามว่ามันต้องมีตัวออกซิเจนอยู่เท่าไหร่ถ้ามันถามว่ามีตัวออกซิเจนอยู่เท่าไหร่อ่ะหนูใช้21ส่วน100คูณจำนวนสารละลายได้เลยกรณีนี้มันไม่ได้ถามจำนวนออกซิเจนแต่มันถามว่าจำนวนสารละลายเท่าไหร่ก็ต้องใช้สูตรแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะได้อะไรเนี่ย300,000คำตอบ 300,000ใช้อากาศ 300,000 ลิตรมีออกซิเจนอยู่ 63,000 ลิตรอ่ะโอเคนะคะ